สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดสั่งจองพระผงรุ่นเจ้าสัวเมืองคอนหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธปี 2566 วัดทุ่งนาใหม่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนบูรณะอุโบสถวัดทุ่งนาใหม่หลวงปู่อิ่มปัจจุบันมีอายุ 107 ปีสืบสายพุทธคมจากพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขันอดีตเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคใต้ปัจจุบันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่อิ่มเพราะว่าชื่อเสียงหลวงปู่อิ่มนั้นโด่งดังมากวัตถุมงคลก็มีการจัดสร้างหลากหลายรุ่นไม่ต่างจากหลวงพ่อพัดณปัจจุบันเลยนะครับชื่อเสียงของหลวงปู่อิ่มในโด่งดังมากพระราชมงคลวชิระปัญญาท่านเจ้าคุณอิ่มปัญญาวุโธสุดยอดเกจิแดนใต้พิธีพุทธาภิเษกวาระหนึ่งณอุโบสถวัดทุ่งนาใหม่ปลุกเสกโดยหลวงปู่อิ่มและพระอาจารย์เต๋ากตะกุสโลวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 วาระที่ 2 วันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา ณ ถ้ำเขาอ้อ วัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง เมตตาพุทธาภิเษกโดยพ่อท่านพรหม วัดบ้านสวน จังหวัดพัทลุง พระอาจารย์รันสิริสิรินทโน วัดภูเขาทอง จังหวัดพัทลุง พระประหลัดวิเชียร ศรีละโชโต วัดเขาอ้อ พระอาจารย์พล เตชะพะโล วัดเขาห้วยแห้ง จังหวัดตรัง พระอาจารย์เต๋ากตะกุสโล สำนักสงฆ์วังไหมบัวศิลา จังหวัดสระแก้ว วาระที่ 3 วันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 เวลา 16 นาฬิกา ณ วัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา เมตตาอธิษฐานจิตโดย พระครูสุวัจจริยาภรณ์ หลวงพ่อประยง สุวโจ เจ้าวาดวัดบางนมโครูปปัจจุบัน วัดหลวงพ่อปาน ต้นตำรับพระผงทรงสัตว์ ถือว่าเป็นการย้อนตำนานแห่งต้นกำเนิดพระผงเนื้อดินเผาโดยแท้จริง วาระที่ 4 วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 เมตตาปลุกเสกโดยหลวงพ่อนพวรรณ วัดเสนานิมิตร จังหวัดอยุธยา ผู้สืบทอดตำรับตำราสายวัดปากคลองมะขามเฒ่าของแท้ของจริง ร่วมบุญเช่าบูชา เป็นรายการที่ 3 รายการลุ้น บูชา 1 ลุ้น ลุ้นละ 250 บาท บูชา 3 ลุ้น คิด 500 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะ ไม่ว่าจะเป็น 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอย ไม่มีบวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียว จัดส่งฟรี ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้รอผู้สร้างจะส่งของมาให้ ถ้าของมาถึงจะจัดส่งให้ทันทีสำหรับคลิปนี้เราจะเปิดจองกันไว้ก่อน มวลสารสำคัญก็จะมีพระหลวงพ่อปานแท้ๆ พิมพ์นกปี 2460 และก็จะมีพระสมเด็จกรุวัดคูสลอดปี 17 ซึ่งคลิปที่พรีมวลสารนั้นได้ลงไปแล้วก่อนหน้านั้นสามารถไปชมกันได้นะครับการบรรจุมวลสารเขาจะบรรจุไว้ด้านบนขององค์พระปัจจุบันนะการที่จะเช่าหาพระของหลวงพ่อปานแท้ๆราคาก็ค่อนข้างสูงเราสามารถใช้รุ่นนี้ทดแทนกันได้ครับเพราะว่าได้มวลสารแท้ๆเลยมาบรรจุไว้ประหนึ่งเราได้แขวนพระของหลวงพ่อปานจริงๆเลยนะครับเป็นพิมพ์ย้อนยุคแล้วก็มวลสารของพระหลวงพ่อปานแท้ๆเลยนะครับพิมพ์นกปี 2460น่ะมาบรรจุอยู่ที่องค์พระเลยสามารถใช้ทดแทนกันได้ด้านหน้าเราจะมีให้ลุ้นอยู่6พิมพ์ก็จะมีพิมพ์ทรงครุฑทรงครุฑนี่เขาว่ามีดีทางอำนาจราชศักดิ์เหมาะสำหรับข้าราชการชั้นเจ้านายด้านหลังจะมีการลุ้นอยู่2พิมพ์ด้านซ้ายก็จะเป็นยันนะรือมอรือยันประจำตัวหลวงปู่อิ่มส่วนด้านขวาจะเป็นยันพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ผู้ซึ่งเป็นอาจารย์หลวงปู่อิ่มพิมพ์ที่2จะเป็นพิมพ์ทรงหนุมานเขาว่าดีทางด้านการปกครองแคล้วคลาดคงกระพันเหมาะกับข้าราชการทหารตำรวจพิมพ์ที่3เป็นพิมพ์ทรงไก่มีดีทางการทำมาค้าขายและเมตตามหานิยมด้านหลังก็ลุ้น2พิมพ์เหมือนกันหมดพิมพ์ที่4เป็นพิมพ์ทรงปลาโบราณว่าค้าขายทางน้ำช่วยได้จริงค้าขายดีพิมพ์ที่5เป็นพิมพ์ทรงนกเสริมความสำเร็จให้คนมีอาชีพทางการสื่อสารนักพูดนักแสดงนักกฎหมายนักการทูตพ่อค้าแม่ค้าพิมพ์ที่6เป็นพิมพ์ทรงเม่นดีทางการเกษตรกรรมทำสวนทำนาหรือนักค้าที่ดินทั้ง6พิมพ์นี้ด้านหลังเขาจะมีลุ้นอยู่2แบบเหมือนกันทั้งหมดเป็นรายการแถมยกลังเป็นพิมพ์จันลอยด้านหลังก็เป็นยันณรือมอรือยันประจำตัวหลวงปู่อิ่มส่วนโทนสีนะจะมีอยู่3ประมาณ3โทนก็ออกโทนสีแดงโทนสีดำแล้วก็ทูโทนบางทีข้างหน้าอาจจะเป็นสีแดงด้านหลังอาจจะเป็นสีดำหรือว่าอาจจะครึ่งองค์สีแดงครึ่งองค์สีดำแล้วแต่เนื่องจากว่าเป็นแบบธรรมชาติเพราะว่าเป็นดินเผาไม่สามารถที่จะ control สีได้นะครับก็เป็นสีแบบธรรมชาติออกแดงออกดำแล้วแต่ว่าเราจะเจอแบบไหนรูปนี้ก็จะเป็นโทนออกสีแดงรูปนี้เป็นโทนออกสีดำสีดำก็สวยงามสีแดงก็สวยงามรูปทรงองค์พิมพ์นี่ชัดเจนสวยงามมากนะครับรูปนี้ก็จะเป็นลักษณะ two-tone ก็คือ2สีดำแดงปัจจุบันนี้ก็มีหลายเกจิอาจารย์นะใช้พิมพ์ของหลวงพ่อปานนะครับพระหลวงพ่อปานนะมาเป็นรูปแบบในการสร้างพระนะครับหลายๆเกจิไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศิลาพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงการอุดมวลสารเนี่ยจะอุดอยู่บริเวณด้านบนขององค์พระจะอุดมวลสารไว้ด้านบนถ้าเป็นตะกรุดไม่ว่าจะเป็นตะกรุดทองคำตะกรุดเงินจะอยู่ด้านล่างจากใบรายการเป็นรายการลุ้นโชคนะจัดสร้างจำนวน 99 ลังก็คือ 9,900 องค์ก็จะมีการลุ้นด้านหน้าอยู่ 6 พิมพ์ลุ้นด้านหลัง 2 พิมพ์ลุ้นตะกรุดทองคำ1ดอกการันตีในลังมีอยู่ 12 องค์แล้วก็มีการลุ้นตะกรุดเงินอยู่ 2 ดอกลุ้นลงรักปิดทองก็คือถ้ารายการลุ้นอาจจะปิดทองเฉพาะด้านหน้ารูปนี้ก็เป็นรูปตัวอย่างการปิดทองรายการลุ้นจะปิดทองเฉพาะด้านหน้าคลิปนี้จะเป็นรายการลุ้นจะมีอยู่2หน้านะครับก็คือพิมพ์2หน้าจะมีในลังลุ้นโชคถ้าเป็นพญาครุฑก็คือทรงครุฑน่ะจะคู่กับทรงหนุมาน แต่ถ้าเป็นทรงไก่จะคู่กับทรงนก ถ้าเป็นทรงปลาจะคู่กับทรงเม่นพิมพ์สองหน้าจะมีอยู่ในรายการลุ้นโชค อันนี้ก็เป็นรูปทำเนียบของรายการลุ้นโชคทุกรายการ รายการลุ้นโชคทั้งหมดถือว่าสวยงามมาก ไม่ว่าจะได้แบบไหน สีดำ สีแดง ปิดทอง สองสี ทูโทน สองหน้า สวยงามหมด เจ้าสัวเมืองคอน หลวงปู่อิ่ม ปลุกเสกถือว่าหลายวาระมากนะครับ 4 วาระ ได้ร่วมบุญบูรณะอุโบสถของวัดทุ่งนาใหม่ด้วยนะครับ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ